เชฟวอซื้อได้ไงพี่หนุนะวางไว้แต่มะเนี่ยกินกันนี่สเบียงนะคะ FC ไรอัน FC เจ้าถิ่นค่ะโอ้หยิบกันไปหมดแล้วค่ะเมื่อกี้เต็มถุงเลยเชฟวอเต็มอา้าวไม่เห็น <laughs> เต็มถุงเต็มกล่องจื้อจื้ ม่งให้อร่อยมากแล้มีวิตามินด้วยดูคนนี้ก่อนไม่กินหรอสปอนเซอร์มเมื่อคืนนี้ก็บอกว่าอยาเดินมากพยายามจังเลนะมาตามีน้ำซมด้วยมาแล้วท่านยอดเลยมีขาด้วยเดี๋ยวลูกก็เดือดรอ แม่ําดูแล้วแม่ก็ไม่ฟ้องคก็คเดียวโอ้อ๋อพินันทนาการจากแม่แมวอร่อยมากดูมากนะแม่ให้ดูเ้าเหนียวจากแม่มะกจ้าเหนียวหมูเอดเหนียวหมูอันนี้เจ้าถิ่นนะคะเราจะไม่เห็นพี่อะไรคะคนแทน แม่ทองพรค่ะอยู่ที่นี่เนาะปกแดงใช่ไหมค่ะนี่คือสเบียงที่แม่ทองพรเอามาเมื่อกี้เต็มกล่องเลยแต่ตอนนี้เหลือแต่กล่องไม่เป็นไรอีกก็ยังม่ลยเยี่ยมเลยพ่อวันนี้ เพลงจบมีใครใจดีให้ส no right, oh, okay. mm ัก hmm. ร yeah, yeah. mm ้อยไหมเนี hmm. <ah> ่ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมาแล้วมาแ่ไลด้ปอวมแล้วมอ ได้ก่อนไม่ได้กอนแล้วไม่ได้ก่อนแล้วโอเคครับมาแล้วน้องไรอันมาแล้วน้องไรอันมาครับผมครับตอนแรกว่าจะแม้ได้กอดเนื้ออุ่นถ้ามีบุญในแอมจะหอม2้แก้มที uh ่อ้อยไม่ไม่ได้หอมแล้วไม่ได้หอมน้องไรอันมา